สวัสดีครับวันนี้ผมกสิพามาเบิงสวนเกษตรผสมผสานครับ ทำไป สอง ปีแล้วมีอย่างเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นผักหวานป่านะครับ อายุ สอง ปีนะครับ ปลูกด้วยกิ่งตอนครับตัวนี้ครับก็เก็บได้เก็บกินแล้วครับตัวนี้ครับ ตั้งแต่ปีแรกนะครับ ปลูกใส่ชะอมเป็นพี่เลี้ยงนะครับ นี่ก็เป็นต้นขมิ้นครับตัวนี้ครับ อันนี้เป็นต้นงาครับอันนี้ นี่ก็เป็นพระอีตู้นะครับ ปลูก นี่เป็นต้นดาวเรืองครับ ต้นทองอุไรนะครับปลูก มีต้นพริกนะครับ ผสมผสานกันครับ อันนี้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีม่วงนะครับนี่เพิ่งซื้อมาปลูกได้ สองสามเดือนครับตัวนี้ครับ อันนี้ก็เป็นต้นบักถั่วนะครับปลูกบักถั่วไว้พอได้ตำนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นแคนะครับปลูกเป็นพี่เลี้ยงผักหวานป่านะครับ มีต้นมันญี่ปุ่นนะครับ มันแก้วญี่ปุ่น มีต้นแคแดงครับนี่ ปลูกเป็นพี่เลี้ยงผักหวานป่า นี่ก็เป็นผักหวานป่านะครับ เพิ่งปลูกนะครับอันนี้ มีต้นแคนะครับ นี่เป็นบักม่วงกุ้ยเฟยนะครับ เป็นบักม่วงที่มีรสชาติดีพันธุ์หนึ่งนะครับ ผู้ใดอยากปลูกมะม่วงที่มันเป็นสีแดงๆนะครับ รสชาติดีๆ แนะนำมะม่วงกุ้ยเฟยนะครับ ของไต้หวันนะครับ เป็นพันธุ์ที่ผมชอบที่สุดนะครับ ลักษณะผลที่เป็นลูกดกนะครับ นี่ปลูกได้ปีกว่าๆนะครับ รสชาติใช้ได้นะครับ รสชาตินะครับบ่ผิดหวังครับตัวนี้ครับ อันนี้ก็เป็นน้ำดอกไม้นะครับ อันนี้ครับกำลังออกดอกครับ อันนี้ก็เป็นต้นกล้วยหอมทองครับนี่ครับพอได้กินหมากครับ อันนี้ก็เป็นบักม่วงน้ำดอกไม้นะครับกำลังออกดอกครับนี่ น้ำดอกไม้เบอร์สี่ครับนี่ ลูกสีใหญ่นะครับ ลูกใหญ่เขียวครับ จะมีน้ำดอกไม้สีทอง น้ำดอกไม้ธรรมดาแล้วก็น้ำดอกไม้เบอร์สี่นะครับ นี่น้ำดอกไม้เบอร์สี่ นี่ก็กล้วยหอมทองครับนี่ พอได้กินนะครับ ปลูกพอได้กินไม่ได้ปลูกหลายครับ นี่ก็เป็นต้นบักฮุ่งนะครับนี่ นี่เป็นต้นส้มโอครับนี่ เรียกว่าบักเกี้ยงครับบ้านเฮาเอิ้น บักเกี้ยงพลอยชมพูนะครับนี่เป็นต้นผักเสี้ยนนะครับนี่ ไว้คั้นส้มครับ อันนี้เป็นบัก กระทันไร้เมล็ดนะครับพุทราไร้เมล็ดครับนะครับเพิ่งปลูกนะครับได้ สามสี่ เดือนครับนี่ นี่ก็เป็นหน่อคานะครับ ปลูกไว้พอได้แกงนะครับ แกงหน่อคา นี่ก็เป็นผักหวานป่าสองปีครับต้นน้อยก็น้อยครับ สองปีแล้วครับ นี่ก็เป็นส้มโอครับหรือว่าบักเกี้ยงครับ นี่ฝรั่งกิมจูนะครับนี่ อายุสองปีนะครับ นี่ก็ต้นบักฮุงนะครับนี่ กำลังออกหมากครับบักฮุง หน่อคานี่ก็พริกครับนี่ มีครบทุกอย่างนะครับ ไม่ต้องไปซื้อกินนะครับ แล้วก็ อาศัยปลูกเองนะครับ นี่ก็ฝรั่งกิมจูนะครับนี่เป็นฝรั่งที่ออกหมากง่ายนะครับ อันนี้มะยงชิดนะครับนี่ สองปีคือกันครับ ปีนี้ออกดอกแต่บัวจับครับมันต้นน้อยนะครับ นี่ก็ฝรั่งกิมจูนะครับ อันนี้ผักหวานป่าสองปีครับนี่ ต้นนี้ใหญ่กว่าหมู่ครับต้นนี้ เก็บแกงหลายเทื่อแล้วครับต้นนี้ครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ท่วมหัวครับต้นนี้ครับ
มันยอดมาก
นี่อายุสองปีปลูกด้วยเมล็ดครับต้นนี้ครับ ใหญ่ขนาดครับต้นนี้ นี่ก็ฝรั่งครับอันนี้ ฝรั่งกิมจูครับอันนี้ก็ได้ หน่อคา ผักหวานป่ากับชะอมนะครับอายุสองปี ต้น ท่วมหัวครับต้นนี้ นะครับ ลำต้นครับใหญ่เติบนะครับลำต้นครับ อายุสองปี ปลูกด้วยเมล็ดนะครับนี่ ลงทุนน้อยนะครับได้กิน ลงทุนแล้วคุ้มค่านะครับปลูกผักหวานป่าได้กินถึง รุ่นหลานครับรุ่นลูกรุ่นหลาน นี่ก็สองปีคือกันครับนี่ อันนี้ฝรั่งทับทิมสยามครับนี่หน่วยสีแดงครับปลูกด้วยเมล็ดครับมันนี่สองปีกันครับ ได้ซิมสองสามหน่วยครับปีบางยานี่ครับ อันนี้ก็พริกครับทางล่างต้น นี่ก็นอคาครับปลูกแล้วริมหัวก็เป็นนอคานะครับ อันนี้ผักหวานป่ากันครับนี่นี่เพิ่ง ปลูกครับต้นนี้ ปลูกใส่ใต้ต้นสะอมนะครับ อันนี้บักม่วงครับเก็บหมดแล้วครับบักม่วง บักแข้งครับฝรั่งครับปลูก ฝรั่งปลูกประมาณสามสิบกว่าต้นครับ
Oh no!
อายุสองปีนะครับ อันนี้ก็บักม่วงมันเหลือนะครับนี่ ยังบ่หมดแดงจักรพรรดินะครับนี่ บ่ค่อยสมบูรณ์มาได้ครับหน่วยมัน นี่ต้นบักกะทันเกิดเองครับต้นนี้ บ่ได้ปลูกครับมันเกิดโดยธรรมชาติ นี่ก็ฝรั่งกิมจูนะครับ นี่ก็ปีนึงคือกันครับนี่เพิ่งปลูกครับนี่ผักหวานป่า กำลังใบเขียวครับต้นนี้ นี่ก็บักฮุ่งครับ อันนี้เป็นบักม่วงแดงจักรพรรดินะครับมะม่วงของไต้หวันครับ ถ้าถึกแดดก็จะเป็นสีแดงครับนี่ นี่หน่วยบ่ค่อยสมบูรณ์มาได้ครับนี่ เหลือสามหน่วยสุดท้ายครับ นะครับ ม่วงแดงจักรพรรดินะครับ รสชาติอร่อยนะครับแต่มีกลิ่นขี้ไต้ที่รุนแรงครับแดงจักรพรรดิ เหลือสามลูกนะครับ อันนี้ต้นนี้สองปีคือกันครับปลูกมานะครับ
Okay. Yeah.
อันนี้ตะขบยักษ์ครับอันนี้เรียกว่าบักเบนครับภาษาบ้านเฮาหน่วยเวลาสุกจะเป็นสีม่วงๆนะครับ รสชาติหวานๆฝาดๆนะครับ อันนี้ก็อายุสองปีคือกันครับนะครับ การทำเกษตร มาได้สองปีกับแบบผสมผสานครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างนี่แหละครับสิ่งที่ได้ครับคือความสุขครับ แล้วก็ปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยต่อสุขภาพของเรานะครับเราบ่ได้ใช้ ยาเคมีนะครับแล้วก็ ลดรายจ่ายในครอบครัวนะครับเวลาเราทำเกษตรผสมผสาน อันนี้ก็ดอกทานตะวันครับปลูกไว้เป็นไม้ประดับ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นการล่อผึ้งมาให้ผสมเกสรผลไม้ในสวนเรานะครับ เพราะว่าเกสร ของดอกทานตะวันมันสิหลายนะครับเราก็เป็นการล่อผึ้งมาแล้วล่อแมลงมา ผสมเกสรของ ผลไม้ในสวนของเรานะครับ เป็นการประหยัดต้นทุน ในการผสมเกสรครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณผู้รับชมเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะมีคลิปใหม่ๆในด้วยครับ ขอบคุณครับผม